ใครใครส่งมาว่าตีตี เอ็กซ์ ทู อะไรเนี่ย ส่งมาว่าอะไรวะ
ควยไอ้ตั้มอยากหนึ่งหนึ่งกับมึงว่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าใช่ตีตี เอ็กซ์ ทู จริงหรือเปล่านะแต่ว่าบอกเลยนะครับใครที่แบบทำอะไรแบบเนี้ย ทำอะไรแบบเนี้ยบอกเลยนะมันมีผลที่ตามมานะครับ ถ้ายังทำอะไรแบบนี้อยู่นะครับไม่ว่านายจะเป็นใครส่งโดเนทมามันมีเลข ไอ พี อยู่นะครับ พี่เตือนนะน้องๆทุกคนอย่าทำให้ที่บ้านเดือดร้อนนะครับฟ้องหมิ่นประมาทขั้นต่ำหลักหมื่นนะหมิ่นประมาทนะหลักหมื่นนะครับฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยไม่ว่าจะโดเนทขึ้นจอหรืออะไรมันคือคำพูดของนายมาจาก ไอ พี นายนะนายจะโดเนทผ่านเว็บทิปมีหรืออะไรก็แล้วแต่เว็บทิปมีมีบริษัทในประเทศไทยนะครับก็บอกแค่นี้อย่าให้เดือดร้อนที่บ้านนะตัวเองสติไม่ค่อยดีหรือว่าสมองมีปัญหาอะไรพวกเนี้ยควรจะพัฒนาตัวเองให้มันเข้ากับสังคมได้นะครับอย่าทำแบบนี้ที่บ้านจะเดือดร้อนนะครับถ้าพี่ทนไม่ไหวพี่ฟ้องนะครับแค่นั้นพี่บอกแค่นี้นะ โอเคนะเด็กๆทุกคนนะครับอย่าทำให้ที่บ้านเดือดร้อนแต่พี่ได้ตังค์นะอาจจะคุ้มพี่ไม่อยากให้ที่บ้าน พวกเด็กมีปัญหาพวกเนี้ยเดือดร้อนไงคือพ่อแม่เขาเลี้ยงลูกมาก็ลำบากแล้วนะครับแล้วก็มาเจอลูกตัวเองเป็นแบบเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรครอบครัวแถมทำเสียอีกต่างหากแล้วที่บ้านต้องเสียเงินแบบเนี้ย พวกนายว่ายังไงอะไม่สงสารเขาหรอเขาทำงานแทบตายเลี้ยงพวกนายมาแล้วพวกนายมาทำแบบเนี้ยทำให้เขาเดือดร้อนโดยที่แบบผมแค่มีความสุขผมส่งมาด่าเฉยๆอย่างเงี้ย แค่เนี้ยตอนนี้ประเทศไทยมีกฎหมายรองรับแล้วนะครับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเอ่อพรบคอมพิวเตอร์นะครับผมอันนี้เป็นฟ้องหมิ่นประมาทแค่นั้นอะแค่แบบธรรมดาแค่ด่ากันทั้งแค่เนี้ยฟ้องได้เลยนะครับหมิ่นประมาทหลักหมื่นนะแต่ถ้าอันอื่นทำให้ คนมีชื่อเสียงเสียหาย ฟ้องได้ตามคนมีชื่อเสียงแล้วแต่ชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็เตือนน้องๆหน่อยตั้งสติให้ดีนะครับไม่ว่านายจะเป็นใครหรือนายอยู่ที่ไหนเวลานายพิมพ์ด่าเขาไม่ว่าจะใช้ ไอ ดี ไก่หรือ ไอ ดี อะไรหรือพิมพ์ผ่านอะไรก็แล้วแต่เขามีบันทึกข้อมูลหมดเลยนะครับตามมาตรากฎหมายของของเอ่อพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยรัฐบาลเขาออกมาหลายปีแล้วนะครับให้ทุกอย่างอินเทอร์เน็ตอะสามารถเก็บข้อมูลได้หมดเหมือนของ เอ่อเวลาใครทำอะไรจะรู้หมดเลยมันจะมีข้อมูลกลางอยู่นะครับก็คือ อันนี้ยังไม่เท่ากับของจีนนะของจีนจะเป็นเน็ตเส้นเดียวหมดทั้งประเทศใช่ไหมอันนี้ยังไม่เท่ากับของจีนแต่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ว่าใครพิมพ์มาจากไหน ไอ พี อยู่ไหน พิมพ์มาจากโทรศัพท์เครื่องอะไรรุ่นอะไรตำแหน่งที่อยู่ที่ไหนนะครับ หมดเลยถ้าพิมพ์จากคอมพิวเตอร์นี่ง่ายเลยหมิ่นประมาทไม่มีขั้นต่ำไม่มีจำนวนสูงสุดครับอ่ะฟังทนายปั๊กไว้ปั๊กบอกว่าหมิ่นประมาทไม่มีขั้นต่ำไม่มีไม่มีจำนวนสูงสุด แล้วแต่จะเรียกครับฟังไว้นะเด็กๆเอาเป็นกรณีตัวอย่างนะครับถ้าพี่ทนไม่ไหวนะโดนแน่นอนนะครับแล้วพี่ไม่ได้ฟ้องคนเดียวนะพี่เก็บไว้หลายคนแล้วพี่ซัดทีเดียวนะครับเอาง่ายๆพี่ไม่ต้องทำอะไรแค่นั้น ที่เหลือศาลสั่งเรียกสิบล้านก็ได้อ๋อถึงว่าดาราเอ่อแค่คนด่าลูกดารามันฟ้องแบบ กี่แสนวะสามแสนมั้ง ฟ้องแบบฟ้องร้องไห้อะ ไม่บางทีบางคนมันแบบมันอาจจะไม่ใช่ตีตีไงมันอาจจะเป็นคนอื่นแล้วแบบว่า ผมอยากส่งมาเล่นๆขำๆอะไรเงี้ยบางทีมันมีแบบเด็กอะไรแบบ เด็กๆอะไรเงี้ยมันไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้บอกไว้เฉยๆได้เป็นความรู้นะว่าอย่าไปทำแบบนี้กับช่องอื่นนะครับบางทีเขาไม่พอใจเขาฟ้องแล้วบอกเลยนะครับเดือดร้อนนะครับ พิมพ์แชทเดียวเป็นหมื่นอย่างเงี้ยพิมพ์แชทเดียวเป็นแสนแบบเนี้ย เด็กๆที่ไม่เคยเรียนคอมพิวเตอร์มีความรู้เรื่องคอมน้อยใช่ครับเอ่อประเทศไทยอะเด็กๆพวกเด็กเกรียนคีย์บอร์ดละกันมีความรู้น้อยนะครับน้อยแล้วแบบมาด่งมาด่าข้ามช่องหรือมาด่าคนที่แบบ เขาเป็น เขาเป็นดาราหรือคนที่เขามีชื่อเสียงหรือคนที่เขาเป็นสตรีมเมอร์แล้วมีคนดูแบบเนี้ยหรือไปพิมพ์ด่าแบบ Facebook คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาฟ้องได้หมดเลยนะเผื่อพวกนายไม่รู้นะครับอันนี้บอกบอกเพื่อรู้เออเผื่อพวกนายไม่รู้ออกจากกะลามาได้แล้วนะครับพิมพ์เล่นๆเสียตังค์หลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยมันจะไม่ตลกกับที่บ้านนะ บอกแค่นี้นะ ใครด่าพี่อ่ะพี่จะสอนก่อนนะ แล้วพี่จะพี่จะอดทนไว้แล้วก็ปล่อยผ่านไปแต่ถ้าวันหนึ่งพี่อารมณ์ไม่ดีนะครับพี่จัดเลยนะพี่ว่างอยู่แล้วนะพี่จัดให้แค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าวันไหนพี่ยังรับได้อยู่พี่ยังปล่อยผ่านได้อยู่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของไอ้พวกที่มาด่านะครับผมแต่ถ้าวันไหนนายโชคไม่ดีก็ตามนั้นนะครับ ปักบอกพร้อมสู้คดีครับดูปักมันว่างมากเลยวะช่วงนี้ขาดเงินด้วย <laughs> ช่วงนี้ปักขาดเงินด้วยเหรอ เอาไปปักฟ้องเลยบ้านที่เหลือให้ปักหมดเลย เหลือจากค่าทำคดีให้ปักหมดเลย พี่ตั้มหล่อจังครับอันนี้หมิ่นประมาทไหมครับมันคือความจริงดิบอลตี้ไม่เป็นไรพี่ไม่ฟ้อง ตามเบอร์ที่ donate ได้เออมันมีหลายอย่างไงพี่บอกให้ฟังเฉยๆไอ้พวกเด็กเกรียนคีย์บอร์ดหรือไม่แบบด่าเอาสนุกอะไรเงี้ยมันไม่สนุกเอาง่ายๆอ่ะตอนด่านะอาจจะสนุกแป๊บเดียวนะครับวิเดียวสิบวิแต่ที่เหลือเดือดร้อนเดือดร้อนที่บ้านด้วยนะ ไอไอคนที่โดนโดนด่านี่ยิ้มเลยนะเอาจริงคนโดนด่ายิ้มนะครับเพราะว่าอยู่ดี donate มาสิบบาทด่าแถมตอนหลัง donate เท่ากับเขา donate มาให้เป็นหมื่นเป็นแสนบาทนะเขาไม่ได้ donate แค่สิบบาทนะเขาด่าเราเนี่ยเท่ากับเขาสนับสนุนช่องพี่เป็นแสนเป็นหมื่นบาทเลยนะเออ ใจป่าเกิน ปาร์คบอกได้พี่ ได้พี่ผมฟ้องให้ ไม่ไม่อย่าไปฟ้องเด็กมันปาร์คพี่พูดเล่นสงสารเด็กมันพิมพ์ด่ามาพี่ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก แต่พี่เตือนให้ฟังไงเผื่อวันไหนพี่ขึ้นมาพี่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เดี๋ยวพวกนายจะเสียตังค์ไม่ใช่หรอก ไหว้สวยรวยกระเช้าไม่ต้องมาครับปาร์คบอกผมรับเป็นเงินสดเท่านั้นฟ้องได้หมดแค่เก็บหลักฐานไว้และพี่อัดวิดีโอตลอดเวลาอย่างเงี้ย อ๋อไม่หลุดนะยิม
อยากให้มี case study บ้างครับ ไม่งั้นมันก็ได้ใจกันอีก
อืมอย่าดีกว่าครับอันเนี้ยสงสารครอบครัวเขาสงสารที่บ้านเขา เอ่อช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีนะก็หลายครอบครัวก็เดือดร้อนนะครับถ้าเกิดว่า พี่บันดาลโทสะทำตามอารมณ์ตัวเองแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ไม่ได้อยากได้ตังค์เขาแล้วพี่ทำมาเนี่ยครอบครัวเขาต้องไปเสียเวลาไปขึ้นศาลเสียเวลาอาจจะมีจ้างทนายสู้เสียเงินหมดนะครับแล้วก็ถ้าใช้ทนายฟรีมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเอาง่ายๆเสร็จแล้วก็ฟ้องยังไงเขาก็ผิดนะครับมีหลักฐานเสร็จแล้วเสียเงินให้พี่โดยพ่อแม่เขาเสียเงินให้ให้เราอย่างเงี้ย อืมพี่สงสารพ่อแม่เขาอะเพราะว่า อันไหนที่ให้อภัยได้แนะนำทุกคนควรจะให้อภัยนะอย่างคำด่าเมื่อกี้มันไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตพี่เลยสักนิดเดียวอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคำด่าคำขู่เมื่อกี้ฟ้องได้ทั้งคำด่าและคำขู่นะครับอันเนี้ย ก็ เอ่อมันหลายกระทงเวลาจ้างทนายทีทนายเขาก็จะหาช่องโหว่ของกฎหมายแล้วก็ฟ้องให้หลายอย่างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบได้ค่าเสียหายเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ก็แนะนำเวลาโดนด่าในโลกออนไลน์ก็พยายามปล่อยผ่านแล้วให้อภัยถ้ามันไม่หนักจริงๆนายปล่อยผ่านได้ก็ควรจะปล่อยผ่านนะครับถ้าอย่างเงี้ยที่ไปฟ้องถ้าพี่ไปฟ้องก็คือดูที่ที่แบบผลตอนจบเลยอย่างเงี้ย พ่อแม่เขาเสียเงินนะครับเอ่อแล้วเขาก็ต้องอยู่กับลูกเขาอย่างเงี้ยตลอดไปแล้วเขาเสียเงินไปแล้วเขาจะมีความคิดที่แบบ ไม่ดีอ่ะ แล้วพอไม่ดีพ่อแม่แบบไม่อยากเลี้ยงลูกหรือว่าปล่อยปล่อยลูกไปอย่างเงี้ย ปัญหาสังคมก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นลูกโซ่นะถ้าเด็กมันคิดได้มันก็ดีนะครับบางเด็กบางคนมันคิดไม่ได้มันก็แค่แบบเอาสนุกอะไรเงี้ยคือไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะเพราะเงินมันไม่ใช่เงินของเด็กมันไงเด็กเงินมันของพ่อแม่มันมันไม่รู้ว่าเงินมันหามายากขนาดไหนหรือต้องไปทำงานเหนื่อยขนาดไหนกว่าพ่อแม่จะได้เงิน ถ้าเกิดพ่อแม่เขากว่าจะได้เงินมาแบบบางบางครอบครัวเงินเดือน แบบไม่ถึงหมื่นก็มีนะแบบเนี้ยแล้วเขาแบบกว่าจะได้เงินมาทำงานกี่เดือนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกมาพิมพ์สนุกแค่ข้อความเดียวอย่างเงี้ย เออพี่ว่ามันไม่ยุติธรรมกับพ่อแม่เขานะครับอันเนี้ยพี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็แค่รับฟังโมโหแป๊บเดียวพี่ก็ไม่ได้โมโหอะไรละก็หายขึ้นแล้วก็เตือนทุกคนเฉยๆเผื่อไปด่าช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเผื่อมาด่าพี่ตอนที่พี่ปรับอารมณ์ไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้ก็ถือว่านายซวยแล้วกันแต่ว่าบอกเตือนไว้สำหรับคนอื่นที่ได้ฟังก็ ก็ลองฟังแล้วคิดดูแล้วกันเนาะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel